ในที่สุดคู่นี้ก็ได้เจอกันสักทีค่ะสำหรับสองสาว TikToker ชื่อดัง จีกามินหวานใจหนุ่มแน็กชาลี และหมอนกยูงงานนี้หมอนกยูงก็เข้ามาพูดคุย ปรับความเข้าใจกับกามินค่ะ
โดยงานนี้ผู้ใช้ TikToker นิดแม่บ้านเกาหลีได้แปลข้อความที่สองสาวเขาคุยกัน บอกว่านกยูงได้เข้ามาขอบคุณกามินที่ตัวเองมีแฟนคลับชาวไทยได้ก็เพราะกามินเลย ถ้ามีอะไรที่ทำให้เข้าใจผิดก็ต้องขอโทษด้วย กามินก็บอกว่าถ้าหมอนกยูงมาไทยเมื่อไหร่ชวนมาเที่ยวที่สตูดิโอชาลีเลยค่ะ นอกจากนี้หมอนกยูงยังมาถามกามินอีกด้วยว่า กามินจะอยู่ที่ไทยตลอดไปเลยไหม ซึ่งกามินก็ตอบว่าใช่ ฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ทั้งเรื่องงานด้วยและที่สำคัญตอนนี้ฉันคบกับชาลีอยู่
너무 감사합니다, 진짜.
어, thank you, thank you.
아,
아,
받아주셔서 진짜, 와, 정 말 영 광입니다.
감사 합니다. 언 제 한 번 태국에 오시면은 네, 찰리 스튜디오에 놀러 오세요.
아, 너무 유미님은 앞으로 계속 태국에 계세요?
네, 저는 계속 있을 것 같아요. 일이 있- 있고, 아마 아무래도 찰리랑 계속 활동을 하다 보니까 같이 아마 있을 것 같아요.
와, 근데 진짜 대단하세요. 정말 쉽지 않은
น่ารักไม่ไหวจริงๆค่ะ นายหญิงก็มีขิงใส่ไปอีกว่าตอนนี้กำลังคบกับชาลีอยู่ เอาเป็นว่าแฟนๆฟังแล้วได้ยินแบบนี้แล้วเชื่อว่างานนี้ชาวด้อมใจฟูแน่นอนค่ะ กามินตอบแล้วว่าจะอยู่ประเทศไทยตลอดไป แค่ได้ยินแค่นี้ก็ดีต่อใจไม่ไหวแล้วค่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับความรักครั้งนี้ของทั้งคู่ด้วยนะคะ
แฟนๆ เตรียมเขาดาวรอ เชื่อว่าขันหมากไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ